Hi, what's up everybody? Welcome back to W and R. Today I'm going to react this video. So let's get started.
ซึ่งสมเด็จพระพันปีหลวง
By the way guys, according to the, I already translate the title of the song. In English, it says the origin of the eight Thai royal traditional dress introduced by her by Her Majesty Queen Sirikit, the Queen Mother Thailand, the Queen Mother of Thailand. Is it correct, guys? I hope it's, you know. So let's get started.
ซึ่งสมเด็จพระพันปีหลวงได้มีพระราชสวนีว่า ข้าพเจ้าได้ขอให้หม่อมหลวงมณีรัตน์บุนนาคไปพบกับอาจารย์ผู้ใหญ่
Oh yes.
ที่ช่วยกันค้นคว้าเครื่องแต่งกายแบบไทยสมัยต่างๆมาดูกัน แล้วให้อุไรลืออำรุง ซึ่งเป็นช่างตัดเสื้อที่ตัดให้ข้าพเจ้ามานานปี ช่วยเลือกแบบต่างๆที่ได้มาครั้งนั้น มาผสมประเสกัน จนเกิดมีแบบเสื้อชุดไทยขึ้นหลายชุด ถ้าชอบเรื่องราวที่มีสาระ
Oh.
หาฟังยาก เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ ช่องคณะแลบสวัสดีครับ เนื่องในโอกาสมหามงคล ครบรอบวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อเป็นการร่วมเฉลิมพระเกียรติ และเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ วันนี้จึงจะขอนำเสนอเรื่องราวของที่มาแปดชุดไทยพระราชนิยม จากพระราชสวนีใน
Oh.
สมเด็จพระพันปีหลวง
Guys, look at this dress. Like, wow. Like, I've seen so many dress, like the previous video video that I read, that each of the dress, each of these dresses, like it telling some story. That's how I feel.
ซึ่งก่อนอื่น คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นหลักฐานว่าชุดไทยที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์
Ooh, look at this. Damn.
เป็นของคนไทยคิดค้นประดิษฐ์ขึ้นเองโดยสมบูรณ์ ผู้เป็นต้นคิดคนนั้นคือสมเด็จพระพันปีหลวง
Oh, the details.
โดยมีการใช้หลักฐาน ภาพถ่าย
Oh, love the color.
บันทึกพงศาวดารต่างๆของไทยในอดีต ค้นคว้าอย่างหนักเพื่อใช้มาเป็นวัตถุดิบพื้นฐาน
Wow.
แล้วใส่เอกลักษณ์ รสนิยมให้เหมาะสมกับกาลเทศะในปัจจุบัน จนได้กลายมาเป็นชุดไทยพระราชนิยมแปดรูปแบบ และเพราะมีคนที่ชื่นชอบมาก นำไปใช้ แล้วยังแอบอ้างเอาว่าเป็นผู้คิดค้นผลิตขึ้นเอง จึงจะขอใช้ข้อมูลในคลิปนี้เป็นหลักฐานเพื่อยืนยัน
Wow.
เล่าถึงที่มาของชุดไทยสวยงามเหล่านี้
Love this one.
ว่ามีต้นเค้ามาจากชุดไทยในอดีตของสุภาพสตรีในหลายรัชกาล
I wanna know, guys, is this the is is this this dress is heavy or not? Well, if if it's heavy, I'm still gonna wear that. I'm still gonna wear that, guys.
ซึ่งที่มาที่ต้องมีชุดไทยพระราชนิยมทั้ง แปด แบบ เนื่องด้วยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม
Wow, look at the way she dressed.
สมเด็จ พระพันปีหลวง ทรงมีกำหนดการที่จะต้องตามเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ไปทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆในทวีปยุโรปถึง สิบห้า
Wow.
ประเทศ รวมถึงประ
Look how elegant she, look how classy she was in this picture, guys. This outfit really screams talent.
เทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งสมเด็จพระพันปีหลวงทรงมีพระราชดำริว่า แม้เราจะมีเอกลักษณ์และวัฒนธรรมในการแต่งกายของเราเองอยู่แล้ว
Wow.
แต่สุภาพสตรีไทยก็ยังไม่มีเครื่องแต่งกายชุดประจำชาติ จึงมีพระราชสวนีให้ผู้ที่เชี่ยวชาญในการออกแบบเครื่องแต่งกาย คิดปรับปรุงเสื้อผ้าสตรีที่เคยแต่งกันมาแต่โบราณกาล ให้มีความทันสมัยเหมาะสมกับกาลเทศะมากยิ่งขึ้น เพื่อทรงใช้เป็นชุดไทยประจำชาติ
Oh,
ในระหว่างที่จะเสด็จไปทรงเยือนต่างประเทศในครั้งนั้น ดังปรากฏข้อมูลอยู่ในบทพระราชนิพนธ์เรื่องความทรงจำในการตามเสด็จทาง
look.
ราชการ
Is this like diamond?
โดย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งตอนหนึ่งได้กล่าวถึงที่มาของการรวบรวมข้อมูล
Wow, damn.
และดัดแปลงประดิษฐ์ชุดไทยให้เป็นมรดกของแผ่นดิน โดยมีใจความที่น่าสนใจจากพระราชสวนีของพระองค์
Wow. Do you guys, I hope this is, we have a clear, more clear pictures of this picture, because wow, look at the, like the patterns, right? Look at the, the texture, the, the pattern, and I wonder, is it like a diamond, guys, a bracelet, diamond? Wow.
She looks so expensive, guys.
ดังนี้ ข้าพเจ้าเคยคิดมาแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าการไปต่างประเทศย่อมเป็นการสนุกสนานน่าตื่นเต้นยิ่งนัก โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ยังอยู่ในวัยหนุ่มสาว นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นต้นมา เมื่อข้าพเจ้ามีอายุเพียง สิบเก้า ปี ได้ตามเสด็จพระเจ้าอยู่หัวกลับมาอยู่เมืองไทย พร้อมด้วยลูกสาวคนโต ซึ่งมีอายุยังไม่ถึงขวบครั้งนั้นแล้ว จนมีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ข้าพเจ้าก็ยังไม่ได้เคยย่างกรายออกไปจากบ้านเกิดเมืองนอนอีกเลย ทั้งนี้ก็เพราะพระเจ้าอยู่หัวตั้งพระทัยไว้อย่างแน่วแน่ว่าจะไม่เสด็จออกนอกประเทศ
Oh,
ถ้าไม่ทรงมีเหตุที่สำคัญพอ ในฐานะที่ทรงเป็นพระประมุขของชาวไทย สมควรที่จะอยู่ประทับในบ้านเมือง เพื่ออยู่ใกล้ชิดกับราษฎรของท่านให้มากที่สุด ถึงแม้เมื่อเสด็จแปรพระราชฐาน
oh yeah.
ก็ทรงแปรอยู่ในประเทศเรานี้เอง ทางเหนือบ้าง ทางใต้บ้าง แล้วแต่โอกาสจะอำนวย ไม่ได้เคยทรงคิดที่จะเสด็จไปทรงสกีนอกประเทศตอนหน้าหนาว หรือเสด็จเมืองใกล้เคียง เพื่อทรงเที่ยว เตร่
What is this?
ซื้อของ หรือเปลี่ยนบรรยากาศอย่างคนอื่นในฐานะเดียวกันนี้เลย ส่วนข้าพเจ้าก็ไม่เคยคิดที่จะไปไหน ถ้าท่านไม่เสด็จ ระหว่างนั้นเองก็ได้ข่าวว่ารัฐบาลกำลังดำเนินการติดต่อกับรัฐบาลอเมริกา และรัฐบาลของประเทศต่างๆในยุโรปหลายประเทศ เพื่อเตรียมการเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมประเทศต่างๆเหล่านั้นทางราชการ รวมทั้งสิ้น สิบห้า ประเทศด้วยกัน การตามเสด็จอเมริกาและยุโรปเมื่อหน้าร้อนปีพุทธศักราช
Wow.
สองพันห้าร้อยสาม
fifteen?
นับว่าเป็นการตามเสด็จทางราชการครั้งใหญ่ที่สุดครั้งแรกของข้าพเจ้า รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างน่าตื่นเต้นไปหมด การตระเตรียมเสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย ก็นับว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้หญิงเรา โดยเฉพาะสำหรับตัวข้าพเจ้าเอง เพราะการที่เสด็จไปตั้ง สิบห้า ประเทศ ก็ต้องเสียเวลาหลายเดือน คือตั้งแต่หน้าร้อน ฤดูใบไม้ร่วง จนถึงหน้าหนาวหิมะตก เสื้อผ้าจึงจำต้องเตรียมไปสำหรับทุกหน้าและทุกโอกาส ใน
Yes. Wow, there are fifteen that you have to travel. You have to travel around the world like fifteen countries, guys. Yes. And they know they have to serve. You know, not just about the politics or what else whatsoever, but also the way they dress. They are they always they must to serve, you know, to this is our dress. Yes.
ขั้นต้นข้าพเจ้าได้เชิญผู้ใหญ่หลายคนที่เคยไปอยู่ต่างประเทศในฐานะเป็นภริยาราชทูตมาสอบถามและปรึกษาเรื่องการแต่งกาย จากการสนทนาครั้งนั้น ข้าพเจ้าก็ได้ทราบว่าผู้ที่ได้รับเชิญไปในงานอุทยานสโมสรของราชสำนักเซนต์เจมส์เขาแต่งกายกันอย่างไร เวลาภริยาราชทูตเข้าพบประมุขของประเทศในงานใหญ่หรูหราแต่ละครั้งแต่งกายกัน
Okay. Wow.
อย่างไร
There are so many
แต่แล้วผู้ให้การแนะนำของข้าพเจ้าต่างก็ลงความเห็นพ้องกันว่า
important people.
พวกเขาไปในงานหรูหราเหล่านั้นในฐานะเป็นเพียงภริยาของทูตเท่านั้น เช่นเดียวกับภริยาของทูตประเทศอื่นๆ ไม่ได้ดีเด่นไปกว่าภริยาทูตทั้งหลายแต่อย่างไร
Wow.
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เสด็จไปในตำแหน่งพระบรมราชินีนาถของไทย เป็น First Lady ของเมืองเรา และยังทรงเป็นผู้แทนของหญิงไทยทั้งชาติ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ คนละเรื่องกับเรื่องของเกล้ากระหม่อมฉันทั้งหลาย ตกลงก็เป็นอันว่าข้าพเจ้าจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจเองว่าควรจะแต่งกายอย่างไร จึงจะสมควรและเหมาะแก่โอกาส ในที่สุดข้าพเจ้าก็ตกลงใจว่าจะใช้เครื่องแต่งกายทั้งแบบไทยและสากล ซึ่งทั่วโลกนิยมในการตามเสด็จครั้งใหญ่นี้เห็นจะเข้าทีที่สุด ดูจะเหมาะแก่โอกาสและอากาศมากกว่าการแต่งไทยอยู่อย่างเดียว
Oh.
สำหรับเครื่องแต่งกายชุดสากล รัฐบาลก็เสนอมาเป็นการภายในว่าต้องการให้เรียกช่างจากดีออมาช่วยคิดและตัดเสื้อให้หรือไม่ เพราะดีออเป็นร้านใหญ่ของปารีสมีชื่อเสียงไปทั่วโลก พระเจ้าอยู่หัวรับสั่งตอบขอบใจในความเอื้อเฟื้อของรัฐบาล ทรงขอร้องไม่ให้เป็นห่วงในเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้จะทรงจัดการเอง
Oh, wow.
ไม่นานต่อจากนั้นมีข่าวว่าช่างออกแบบเสื้อที่มีชื่อเสียงของฝรั่งเศสอีกรายหนึ่ง ซึ่งไม่มีร้านใหญ่โตมีชื่อเสียงเท่าดีออร์กำลังเดินทางไปทั่วโลก และกำลังแวะมาเที่ยวกรุงเทพอยู่ในเวลานั้น อุไรจึงแนะนำให้ข้าพเจ้าเชิญ มาพูดจาดู
Oh, look at that.
เผื่อเขาจะได้ช่วยเหลือแนะนำเรื่องการแต่งกายที่จะใช้ในการตามเสด็จ เพราะชุดขนสัตว์ เฟอร์ โอเวอร์โค้ท ถุงมือ และหมวก เป็นสิ่งที่สุดความสามารถของช่างตัดเสื้อไทยในเวลานั้น อุไรมีความเห็นว่าช่างออกแบบเสื้อชาวฝรั่งเศสผู้นั้น เป็นผู้ที่ออกแบบเสื้อเที่ยวเรียบ แต่เก๋มาแต่ไหนแต่ไร ดีที่เขาอยู่ในกรุงเทพแล้ว ไม่ต้องเสียเวลาเรียกมาจากปารีส จึงเป็นอันว่าข้าพเจ้าได้นายปีแอร์บาลาแมง มาเป็นช่างตัดและออกแบบเสื้อผ้าสากล
Wow.
ที่ ใช้ในเวลาตามเสด็จไปต่างประเทศทางราชการครั้งนั้น
Oh my God.
และครั้ง
Oh my God. Wow. This dress is pure of art. That's all I can say. Wow. Oh.
ครั้งต่อๆไป และมาถึงส่วนสำคัญเรื่องที่มาของ แปด ชุดไทยพระราชนิยม ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้มีพระราชดำริปรากฏอยู่ในบทพระราชนิพนธ์นี้ โดยมีใจความตอนหนึ่งว่า แต่ไหนแต่ไรมา คนไทยเรามักชอบแต่งกายกันตามสบาย ให้เหมาะแก่ความสะดวก ความประหยัด และอากาศของเมืองเราเท่านั้น ฉะนั้นเครื่องแบบประจำชาติของเราจึงเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่มีประจำอยู่เป็นแบบฉบับ อย่างของเพื่อนบ้านใกล้เคียง จนเป็นที่รู้จักแพร่หลายกันทั่วโลก เช่นสารีของชาวอินเดีย เครื่องแต่งกายของชาวจีน และกิโมโนของชาวญี่ปุ่นเป็นต้น บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิด ต่างก็แนะนำให้ข้าพเจ้านุ่งผ้าซิ่นอย่างไทยๆนี่แหละ ไปทุกหนทุกแห่ง ข้าพเจ้าก็ยังไม่กล้าตกลงใจที่จะกระทำตาม เพราะมีปัญหาขัดข้องเรื่องเสื้อที่จะสวมกับผ้าซิ่น
Oh.
ด้วยเรายังไม่มีเสื้อที่จะใช้เป็นแบบฉบับ เมื่อสมัยสมเด็จพระพันปีหลวง ท่านทรงโจงกระเบนอย่าง
So the bo- so the bottom is called sarong, guys. Yeah, it's sarong, right? In Indonesia, we call it sarung, not sarong, but sarung.
ไทยๆเราครั้งกระโน้น ฉลองพระองค์เป็นคอเปิด แขนหมูแฮม แบบพระราชินีอเล็กซานดรา อันเป็นแบบที่นิยมกันมากของชาวยุโรปในสมัยนั้น ซึ่ง ข้าพเจ้าจะนำไปใช้ในครั้งนี้หาได้ไม่
How many?
เมื่อตอนตามเสด็จสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงไปสิงคโปร์ สมเด็จพระพันปีหลวงก็ทรงชุดฝรั่งอย่างเต็มที่ ต่อมาข้าพเจ้าได้ให้ช่วยกันค้นหาพระรูปของพระมเหสีในรัชกาลก่อนๆที่มีอยู่ในวังหลวงและของเจ้า นายองค์อื่นๆมาดู
Yeah, this is
สมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้า
Western outfit,
ทรงพระภูษาเยรบับจีบ
right?
สารัตพระองค์ทอง หัวก็เป็นทองฝังเพชร ทรงฉลองพระองค์พระกรยาว มองผัดผาด เห็นคอฉลองพระองค์ตั้งสูง คล้ายเสื้อราชปะแตนของผู้ชายในสมัยนั้น ทรงสะพักเป็นสบายปักทับฉลองพระองค์ ครั้นดูให้เก่าไปกว่าสมัยรัชกาลที่ห้า ตอนต้นและตอนกลางแผ่นดิน ไปจนถึงสมัยสมเด็จพระเทพ ในรัชกาลที่สี่ก็เห็นว่า ท่านทรงพระภูษาจีบผ้าเขียนทอง หรือไม่ก็ทรงผ้าเยอรบับ อย่างผ้าทรงของสมเด็จพระพันวษา ทรงสารัตพระองค์ทอง หัวฝังเพชรเช่นเดียวกัน ทรงสะพักปักทับแพรจีบ
Wow.
ไม่ได้ทรงฉลองพระองค์ ครั้นดูให้ใหม่กว่าสมัยรัชกาลที่สี่และที่ห้า มาถึงรัชกาลที่หก แบบพระวรกัญญา ก็คือทรงผ้าสิ้นป้าย ส่วนฉลองพระองค์ตามแบบฝรั่ง สมัยหลังสงครามโลกครั้งแรก ซึ่งถ้าจะนำมาใช้ในสมัยนี้ ก็ดูไม่เหมาะ ดีไม่ดีหนังสือพิมพ์ต่างประเทศ ก็จะวิจารณ์กันยุ่งใหญ่ว่า เสื้อประจำชาติไทยที่พระราชินีทรงนี้แบบไหนกันแน่หนอ ฝรั่งก็ไม่ใช่ ไทยก็ไม่เชิง ซึ่งโดยสาเหตุดังกล่าวมานี้ จึงได้กำเนิดก่อเกิดมาเป็นมรดกของชาติไทย แปดชุดไทยพระราชนิยม ซึ่งสมเด็จพระพันปีหลวงได้มีพระราชสวนีว่า
Wow.
สำหรับเครื่องแต่งกายชุดไทย ซึ่งข้าพเจ้ากล่าวไว้ว่าจะใช้เป็นแบบฉบับในการตามเสด็จครั้งนั้น ข้าพเจ้าได้ขอให้หม่อมหลวงมณีรัตน์บุญนาคไปพบกับอาจารย์ผู้ใหญ่ที่มีความรู้ทางประวัติศาสตร์ไทย ให้ช่วยกันค้นคว้าเครื่องแต่งกายแบบ
Wow. The attention in details to each dress is mind-blowing, guys.
ไทยสมัยต่างๆมาดูกัน แล้วให้อุไรลืออำรุง ซึ่งเป็นช่างตัดเสื้อที่ตัดให้ข้าพเจ้ามานานปี
And her makeup is on point, right?
ช่วยเลือก แบบ ต่างๆที่ได้มาครั้งนั้น มา ผสมประเส
He looks so good.
กัน
She he looks so good.
จนเกิด มีแบบเสื้อชุดไทยขึ้นหลายชุด แต่ละชุดเหมาะแก่ในโอกาสและสถานที่
She looks so divine.
โดยเฉพาะผ้าซิ่นและเสื้อแขนกระบอก ทำด้วยผ้า ไหมของเราเองเป็นที่นิยมชมชอบของชาวต่างประเทศ
The queen that she is.
เพราะเป็นแบบที่เรียบเรียบไม่ล้าสมัยง่ายๆ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงไทย
Guys, is there any videos of this scene? 'Cause this is gonna like bling bling so much, right? Wow, look how many. Wow.
ก็นิยมใช้แบบเหล่านี้มากขึ้นทุกที
Damn.
จนกระทั่งเป็นที่รู้จักแพร่หลายไปในต่างประเทศ ในที่สุดก็กลายมาเป็นเครื่อง แต่งกายประจำชาติไทยไปแล้ว
From head to toe.
ซึ่งรายละเอียดชุดไทยพระราชนิยมทั้ง
Stunning.
แปด แบบ มีดังนี้ หนึ่ง ชุดไทยเรือนต้น ซึ่งชุดไทยเรือนต้น เหมาะสำหรับการใช้แบบลำลอง ไม่เป็นพิธี และต้องการความสบาย เช่นไปงานกฐินต้น
Oh.
ไปเที่ยวเรือ ลักษณะเป็นซิ่นป้าย ใส่กับเสื้อคอกลม แขนสามส่วน ปลายแขนหลวมเล็กน้อย สอง ชุดไทยจิตรลดา ชุดไทยจิตรลดา เป็นชุดไทยพิธีตอนกลางวัน ผ้าซิ่นป้าย เป็นผ้าไหมยกดอก มีเชิง หรือยกดอกทั้งตัว เสื้อแขนยาว ผ่าอก คอกลม มีขอบคอเสื้อตั้ง สาม ชุดไทย อมรินทร์ชุดไทยอมรินทร์ใช้เป็นชุดพิธีตอนค่ำ
Oh yeah.
ผ้าซิ่นยกทองทั้งตัว
And then yeah.
เสื้อแขนยาวคอตั้ง เช่นเดียวกับชุดไทยจิตรลดา
Oh.
สี่ ชุดไทยบรมพิมาน ชุดไทยบรมพิมาน เป็นชุดไทยในงานพิธีตอนค่ำ ใช้เข็มขัดและเครื่องประดับ ผ้าซิ่นยกทองทั้งตัว จีบหน้านาง เสื้อคอกลม ขอบตั้งเล็กน้อย แขนยาว ผ่าหลัง สำหรับใช้ในงานพระราชพิธีเต็มยศ และประดับด้วยเครื่องราชอิสริยาภรณ์
Oh, Buddhist ceremony.
ห้า ชุดไทยจักรี ชุดไทยจักรี เป็นชุดที่ใช้ผ้าซิ่นแบบเดียวกับชุดไทยบรมพิมาน แต่เสื้อเป็นสบายเฉียง ใช้ในโอกาสงานพิธีกลางคืน หก ชุดไทยดุสิต ชุดไทยดุสิตใช้ในงานพิธีเต็มยศในเวลากลางคืน
Wow, these dresses.
ผ้าซิ่นเช่นเดียวกับชุดไทยจักรี และชุดไทยบรมพิมาน เสื้อคอกลมกว้าง คล้ายคอกระเช้า แต่ไม่มีจีบรูด ไม่มีแขน ปักด้วยดิ้นเงินและดิ้นทอง ประดับด้วยเครื่องราชอิสริยาภรณ์ และสายสะพาย
Look at one, two, three, four, five, six, six dresses, guys. Six dresses. And uh, usually Thai dresses is always like yellow, brown, gold, purple, right? It's just, it's so Thai dress. Yes, it's wow. By the way, these dresses are impressive.
เจ็ด ชุดไทยศิวาลัย ชุดไทยศิวาลัยเป็นชุดไทยที่ใช้ได้ทั้งในเวลากลางวันและเวลากลางคืน
Another one. Siwalai Thai costumes.
ในงานพิธีเต็มยศ เป็นแบบ เดียวกันกับชุดไทยบรมพิมาน
Daytime and nighttime.
แต่มีผ้าสบายห่มทับด้วย และ แปด ชุดไทยจักรพรรดิ
Oh, oh,
ชุดไทยจักรพรรดิใช้ในงานพิธีเต็มยศตอนกลางคืน ใช้ผ้าซิ่นเช่นเดียวกับชุดไทยจักรี ใช้สบายเฉียงเช่นเดียวกัน แต่เป็นสบายจีบชั้นใน และห่มสบายปักทับเห็นรอยจีบเพียงเล็กน้อย สังเกตชื่อชุดไทยต่างๆเหล่านี้
oh, I see.
ล้วนเป็นชื่อของพระที่นั่ง หรือพระตำหนักที่มีความสอดคล้องกันกับโอกาสและความเหมาะสมในการใช้ และสุดท้ายนี้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยทรงตระหนักดีว่าเมืองไทยเรานี้มีศิลปวัฒนธรรมอันดีงาม มาตั้งแต่สมัยของบรรพบุรุษ หากลูกหลานไทยสนใจแต่อารยธรรมของสมัยใหม่ หรือวัฒนธรรมของชาติอื่น มิช้าอดีตของไทยที่เคยรุ่งเรืองไม่แพ้ชาติใดๆ
Yeah.
ก็จะถูกลบเลือนหายไป จึงได้หยิบยกเอาความเป็นไทยงดงาม มาเชิดชูให้ปรากฏเพื่อเตือนตาเตือนใจ ให้ชาวไทยได้รำลึกอยู่เสมอว่า คนไทยเรานี้ก็มีฝีมือ ควรค่าแก่ความภาคภูมิใจ และในปัจจุบันนี้ ชุดไทยพระราชนิยมทั้ง แปด แบบ ก็ถือว่าเป็นชุดไทยประจำชาติ ได้รับความนิยมในหมู่สตรีชาวไทย
Wow.
และชาวต่างประเทศเป็นอันมาก เป็นการเผยแพร่ชื่อเสียง ความงดงามของศิลปะไปยังนานาประเทศ นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่บรรดาสตรีชาวไทย และชาวไทยทั้งปวง ที่ ได้รับพระราชทานแนวพระราชนิยม
She looks amazing.
เป็นแบบแผนใน การแต่งกายประจำชาติ
She looks amazing.
ซึ่งเป็นการส่งเสริมเชิดชูศิลปวัฒนธรรมไทย ให้ปรากฏต่อสายตาชาวโลกสืบต่อไปอีกยาวนาน หากมีข้อมูลใดๆที่ตกหล่น หรือเพื่อนๆ อยากแบ่งปันความรู้เพิ่มเติมให้โลกใบนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น เขียนลงในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือถ้ามีเรื่องไหนที่เพื่อนๆสงสัยอยากรู้ แจ้งเข้ามาครับ เราจะไปค้นหามาให้คณะเล่าให้ฟัง ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตาม การส่งต่อคลิปเหล่านี้ เพื่อช่วยเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป และเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา พบกันใหม่คลิป หน้า
He looks like the king of Thailand
ช่องคณะแลบ ขอบคุณครับ
now
เพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่า
in twenty twenty-four, right?
นึกถึง ประวัติศาสตร์นึกถึงคณะแลบ
Is that his
ช่องประวัติศาสตร์ เพื่อคนรักประวัติศาสตร์
father or grandfather? By the way, I love watching this video. It adding knowledge for me to me guys, really. And those eight Thai royal traditional dresses is not just a fashion, but also it's art and it's also art and history. Absolutely beautiful, stunning, pure of art. The queen knows how to serve. This is the end of my reaction. Bye bye.